Status ของโปรเจกต์ก็คืออยากจะทำเป็นของงบประมาณเข้าไปปีหน้าหรือว่ายังไงหรือว่า
ใช่ครับคือผมเนี่ย ผมมาเจอนายกคนไหนตั้งแต่นายก อยู่
อืม
ก็เสนอโครงการ
อ๋อ
เจอท่าน ท่านเศรษฐา
อืม
มาคราวที่แล้วเราก็ยื่นให้ท่านไป
อืม อ่าครับ
เจออดีตนายกเอ้ยอนาคตนายก
<laughs>
ทั้งเป็นทั้งอดีตทั้งเป็นอนาคตคือสองอย่าง
29.5ครับ 25.5
เรา เราก็ยื่นเข้าไปคือผมหวังอะผมคาดหวังครับผมคาดหวังว่ามันต้องได้อยู่สักคนนะ
อ่า 25.5 กับ 31 อ๋อครับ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 
อะไรเนี่ยครับ นะครับ
มันสำคัญมันต้องให้เห็นภาพด้วยตาแล้วก็คำนวณเอา600ไร่ใช้เงิน300 ล้าน
อ๋อเดี๋ยวผมจะมีแบบละเอียดให้ครับท่านครับ
แสดงว่าหารสองไร่หนึ่งประมาณ500,000อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย ให้เร็วๆเพราะเรื่องเร็วๆได้
คด
ลงีโฟม
ชุมชนลงโฟมมันก็มีทั้งคนบุกรุก
อ๋อ
เก่า เอาไงผมก็อยากไม่อยาก เอาแต่ยุคใหม่คิดใหม่ที่มีกันที่สสเขตครับว่า ที่ดินทั้งหมดของไทยเป็น100เทศบาลทำได้แค่ว่าห้ามก่อสร้างและออกอนุญาต บ้าน
คุณพิธาลงพื้นที่แล้วเป็นไงบ้างฮะมองว่าธรรมชาติในภูเก็ตนี้ ป่าชายเลนตอนนี้สามารถจะทำอะไรได้บ้าง
เนี่ย มันจำเป็นที่ต้องรักษาไว้
ครับ
ถ้าเราไม่รักษาไว้แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าป่าชายเลนก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งในน้ำแล้วก็การซึมซับคาร์บอนที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
ป่าชายเลนที่ผมเห็นมาน่าจะสักประมาณ 4-5 ที่ครับ
ครับ
มีแถวฉะเชิงเทราหนึ่งครั้ง แล้วก็บางขุนเทียนหนึ่ง ระยองที่เพิ่งมีเลือกตั้งซ่อมก็มีพื้นที่คล้ายๆอย่างนี้นั่งเรือเข้าไป
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นการ ดูแลรักษาไม่ใช่แค่เอาให้ ออกจากคนให้มากที่สุดเป็นการให้คนได้ใช้ประโยชน์เมื่อคนได้ใช้ประโยชน์ก็จะรักมัน
ครับ
พอรักมันก็จะได้รักษามันแต่คราวนี้คำถามก็คือขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินแล้วก็การใช้พื้นที่ของประเทศไทยมันยังไม่มีการกระจายอำนาจสักเท่าไหร่นะนี่ก็ทำให้การบริหารจัดการมันอาจจะยากแต่ที่เคยเห็นก็คือมันควรที่จะคล้ายๆกับเป็น ประชารัฐจริงๆนะประชารัฐก็คือ Public กับ Private ร่วมกันเมื่อกี้ที่นายกขอมา300กว่าล้านเนี่ยถ้าอย่างที่เคยเห็นก็อาจจะเช่น ร่วมกับบริษัทเอกชน
เอกชน
สักบริษัทหนึ่ง
ครับ
ออกกันคนละครึ่งดูแลคนละครึ่งแล้วก็ revenue กันคนละครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสแบบนี้มันเป็นไปได้เร็วมากขึ้น
อืม อืม ตรงนี้ท้ายสุดแล้ว
แต่ด้วยความที่บางทีพอมันเป็นท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ
กฎหมายมัน
ยากอืม
ยุบยิบเยอะก็ไม่ต้องการที่จะให้ท้องถิ่นมีอิสระในการขยับเคลื่อนนี้ได้จะใครเป็นคนกุมเงินคนนั้นก็มีอำนาจ
อืม
ถ้าต้องเข้ามาแล้วก็ คนที่กุมเงินไว้จะใช้ที่ดินก็เมื่อกี้ที่ไล่กันให้ฟังแล้วสี่กระทรวงมั้งเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะก็กว่าจะได้มันกว่าจะทำให้มันเกิดอะไรให้มันได้ประโยชน์กับคนในท้องถิ่นในพื้นที่ดูแลคนภูเก็ตด้วยกันเองอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ทำได้ยากอยู่ แต่ว่าถ้าให้คิดเร็วๆจะแบบนี้ได้เนี่ย ถ้างบประมาณที่มาแล้วก็จากเอกชนที่ต้องการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างที่ระยองน่าเป็นของปตทกับปตทสผ
ครับ
ที่นี่ก็เห็นอยู่ว่าเป็นของ SCG เขาตั้งต้นมาให้โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยเป็นต้นเนี่ยถ้ามัน
อืม
ร่วมกันได้กับ เอกชนกับป่าร่วมกันได้ตรงนี้มันก็น่าจะทำได้ดีปัญหาของประเทศไทยตอนนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีเอกชนส่วนใหญ่ก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นการทำ CSR อย่างเดียว หรือเป็นการฟอกเขียว green washing นี่เป็นคำพูดที่ ทุกคนต้องคอยระมัดระวังเลยว่าเขาทำเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ต้องการที่จะขายผ้าเอาหน้ารอดแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดเราตั้งใจกันทำจริง ๆ แล้วก็ท้องถิ่นมีการเลือกตั้ง มีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยการทำ green washing หรือการทำแบบขอไปทีเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสทำได้
ครับ
อืม
ไม่ได้
แต่ก็ดูแล้วมีศักยภาพ
เอา ได้เอาได้
ครับ เอาละ
ฝนตก
ฝนตกนะ
ฝนตกค่ะ
ฝนตกเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อนฮะ
ยากเกิน ยากเกิน
ตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน
มันตื้นมาก
ตกนะฮะ
นี่แต่ว่าออกทาง ตรงต่างเดิม
ตกทางเดิมนะ
อ๋อน้ำมันตื้นมาก
อันนี้มันคืออะไรก่อนนี่
อันนี้คอนโดล้างครับท่านครับล้างมา
ล้าง
แล้วที่ก็มีโซนครับ
เขามีโฉนด
อ๋อเขามีโฉนด
นี่น้ำตื้นมาก ปกติถ้าออกค้นตรงนี้ก็พ้นแล้ว
ในฐานะฝ่ายค้านคุณทิมว่าจะผลักดันได้ยังไงคะในกรณีนี้
อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาตั้งงบประมาณมันต้องเข้ากรรมาธิการงบประมาณอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็คือในแต่ละกระทรวงทบวงกรม แล้วก็ผู้ว่าแล้วก็ระดับอบทเนี่ยต้องเข้า ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเราได้เห็นภาพก่อนบางที เราก็ค้านแบบว่าเราไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดเราเห็นมาก่อนเราพอเข้าใจเห็นภาพวันนี้ได้มีโอกาสเราก็จะ
อันนี้
รู้พอรู้เรื่องแล้วก็จะได้ว่ากันไปตามเนื้อผ้าว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าถึงแล้วมันก็ต้องลงรายละเอียดว่าใช้ภาษีประชาชนคุ้มไหมรายได้ที่จะกลับมาประมาณเท่าไหร่จะเป็นภาษีต่อท้องถิ่นอีกเท่าไหร่ ต้องดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้บางทีมันวัดเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ไงมันคือ การอนุรักษ์ในเชิงระบบนิเวศที่อยู่ในน้ำด้วย แล้วก็อยู่ที่อยู่ในอากาศด้วย เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันก็มาตั้งแต่ต้นนะว่าคราวนี้เรามาสังเกตไหมเรามาภูเก็ตนี่เราไม่ได้มาเหมือนนักการเมืองคนอื่นที่มา
ครับ
แล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหน จะไปสร้างมารีนาใหม่ที่ไหน จะไปสร้างสนามบินใหม่ยังไง แต่เราดูว่าทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่าย ท่องเที่ยวก็มีราคาที่ได้เข้าประเทศ แต่ก็มีราคาที่ประเทศต้องจ่ายเช่นเดียวกัน เช่นน้ำประปา เช่นขยะ เช่นอะไรพวกนี้ก็เลยต้องให้เห็นภาพทั้งอุปทานอุปสงค์ของท่องเที่ยว เห็นทั้งเรื่องของ ระบบย่อยไม่ใช่แค่ระบบใหญ่ แล้วก็เรื่องของ ดูแลคนภูเก็ตให้เท่าๆกับดูแลนักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ต ไม่งั้นเราก็จะเผลอไปดูแลนักท่องเที่ยวในภูเก็ตแต่ว่าไอ้คนภูเก็ตที่เป็นคนท้องถิ่นเป็นชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะเลย
อืม
อันนี้ว่าเป็นไงบ้างฮะถ้าโครงการนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างในพื้นที่ มองไง
พ้นพื้นที่ได้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วถ้าคนพื้นที่ได้คนในเกาะภูเก็ตได้ก็คนในประเทศไทยได้ครับ
อืม
ก็ถ้าคนมาเที่ยวที่เนี่ยที่ถ้าท่านเนี่ยปกติคนมาเที่ยวไม่มาเลย
อืม
อืม
มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยว แต่ถ้าเราทำว่าทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวได้เนี่ย
เป็น destination นะ
อืม
ที่ชั้นใหม่เนี่ยคนก็เอาเงินมากินมาใช้
อืม
พอกินมาใช้ อ๋อโอเคไม่
โอเคค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
ไป
โอเคได้ครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเราบุกเข้าข้างในค่ะ
ข้างในดีกว่านะฮะเดี๋ยวเปียกกันหมดนะ
<laughs>